โอ้ย ตาถลนเลยแต่ละตัวมาโมโห อ่ะนอน เออ อ่ะรักกันเหรอลูก อ่ะรักกันนะ อย่าทะเลาะกันนะ รักกันนะ หนูจะไปไหนคุณหญิง โอ้ คุณหญิงจะไปไหน อ่ะ สองตัวทำอะไรกัน พี่ชากับพี่ฟินทำอะไรกัน เบาๆ เบาๆ ลูก เบาๆ เบาๆ คนเก่งเบาๆ เล่นกันดีๆ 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 อ่ะ คุยกันดีๆ คุยกันดีๆ คุยกันให้แม่รู้เรื่องด้วย เออ เออ โอเค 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 อ๋อ บอกพี่ชาว่าอย่าทำผมแรงนะพี่ ผมเจ็บ เออ โอ้ แยกเขี้ยวใส่กันนะ ชา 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 อ้าย อ้าย ไปกัดปากน้องแฮงจังไดล่ะใบชา นั่น ผมโมโห ผมโมโหแม่ ผมโมโห เออ เออ ยังไง พี่ชาทำยังไงหนู อ่ะ คุย เออ อ่ะ นอนคุยกัน เออ โอ้ ตาย ตาย อย่า อ่ะ เบา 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 อ่ะ อย่า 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 โอ้โห ทำกันเบาๆ ลูก ทำกันเบาๆ อุ้ย ฟันคมมาก กรี๊ดกร๊าดเลย เอาอีกแล้ว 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 เบาๆ ลูก เบาๆ ครับ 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 เอาใบหม่อนมาร่วมวงด้วยเหรอ อนุมาร่วมวงด้วยค่ะแม่ค่ะ โอ้ โอ้ เจ็บ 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 แม่เจ็บ แม่เจ็บ โอ้ย หยอกกันดีๆ นะลูก เล่นกันดีๆ พี่ฟิน โอ้ โอ้ เบาๆ เบาๆ เอ้ย แน่ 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 เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว คู่ใหม่อีกแล้ว ตายละ ตายละ ชักดิ้นชักงอละ ปล่อย ปล่อย โอ้โห ไปล็อกคออะไรน้องขนาดนั้น ไปล็อกคอพี่อะไร ท้องล็อกคอพี่ชาอะไรขนาดนั้น โมโหแล้ว อ่ะ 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 เออ